นะครับ นักเรียนครับ สวัสดีนักเรียนระดับชั้นป .4 นะครับ แล้วก็ Year 4 นะครับ โดยเจอครูโจ้ก็ต้อง นะครับนึกถึงสุขศึกษาและพลศึกษานะครับ โดยสุขศึกษาและพลศึกษาเนี่ยนะครับ คราวนี้เราไม่สามารถออกไปข้างนอกได้ เพราะสถานการณ์โควิดตอนนี้นะครับค่อนข้างระบาดร้ายแรงนะครับ เราจึงต้องดูแลสุขภาพ นะครับครูโจ้จึงอยากชวนนะครับ นักเรียนนะครับ ดูแลสุขภาพอยู่กับบ้านนะครับ แล้วทำกิจกรรมนะครับ เพื่อส่งเสริมให้ตัวเองนะครับ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ นะครับ โดยบางคนอาจจะออกกำลังกายอยู่ในบ้าน บางคนอาจจะทำกับข้าว บางคนอาจจะจัดสวน หรือบางคนอาจจะ ดูทีวี หรือทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่อยากให้มีการ นะครับ ดูแลตนเองด้วยนะครับ โดยนะครับวันนี้นะครับครูโจจะพูดถึงสุขภาพและกับธรรมชาติ นะครับ โดยสุขภาพมีความสำคัญมากครับ ที่เราจะต้องดูแลใช่หรือไม่ นะครับ เพื่อความสุขของชีวิตนะครับ การมีอายุที่ยืนยาว นะครับ เราต้องมีการวางแผนดูแลสุขภาพเป็นส่วนหนึ่งของการวางแผนชีวิต นะครับ และที่สำคัญนะครับ การวางแผนการเรียน วางแผนการออกกำลังกาย นะครับ เพราะชีวิตจะดีและจะมีความสุขก็ต้องมีการวางแผนที่ดีใช่หรือไม่ครับนักเรียนนะครับ เพื่อเป็นข้อมูลและข้อกำหนดในการปฏิบัติเพื่อให้ผลออกมาเป็นรูปธรรมนะครับ งงไหม นะครับ ก็คือเมื่อเราที่วางแผนที่ดี การกระทำของเราไปตามแผนชีวิตเราก็จะดี นะครับ โดยวันนี้ครับครูโจ้อยากจะเชิญนะครับ ให้เรานะครับ รู้จักไม้ดอกไม้ประดับ เพราะว่าไม้ดอกไม้ประดับคืออะไร เราใช้ธรรมชาติเข้ามาช่วยใช่ไหมครับลูก ไม้ดอกไม้ประดับก็เป็นพืชที่ปลูกไว้เพื่อความสวยงามนะครับ เราจึงควรรู้วิธีปลูก และบำรุงรักษาเพื่อให้ได้ดอกหรือใบที่สวยงาม ครูโจ้เชื่อว่านะครับ หลายๆคนนะครับ และหลายๆบ้าน นะครับ หรือบริเวณรอบๆบ้านเนี่ยก็จะมีไม้ดอกไม้ประดับที่ เราได้เคยดูอยู่ แต่เรายังไม่รู้ว่าอันนี้เรียกไม้ดอกหรือไม้ประดับใช่ไหมครับ นะครับ ดูตามภาพนะลูกนะครับ หลังจากนั้นครับครูก็จะมากล่าวถึงไม้ดอกก่อนว่าไม้ดอกเนี่ยเป็นพืชที่มีดอกสวยงาม เป็นพันไม้นะครับ ที่เราใช้ประโยชน์นะครับ จากส่วนดอก ไม้ดอกบางชนิดครับ จะมีดอกที่ดกและอยู่ได้นาน บางชนิดมีกลิ่นหอม นิยมปลูกไว้ในบ้านเพื่อให้ความสวยงาม และสามารถนำไปปลูกเป็นไม้ตัดดอกเพื่อจำหน่ายนะครับ หรือว่าเป็นการขายของเราทุกครั้งที่เราทำพานหรือทำอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ เช่นดอกอะไรบ้างไหนนักเรียนลองบอกครูโจ้หน่อยสิ บอกได้ไหมลูก ลองดูดิลองดู ไม้อะไรที่เป็นไม้ดอกบ้าง เช่น กุหลาบ ดาวเรือง ดอกเข็ม ใช่ไหม นะครับต่อไปครับเราจะมาดูเรื่องไม้ประดับไม้ประดับคืออะไร ต่างกับไม้ดอกยังไง ดูสิ ดูภาพสองภาพเห็นไหม ภาพอันนี้คือไม้ดอก อีกอันคือไม้ประดับไม้ประดับคืออะไรลูกไม้ประดับคือพืชที่มีใบเป็นส่วนใหญ่เราใช้ประโยชน์จากลักษณะเด่นคือใบลำต้นหรือทรงพุ่มที่สวยงามนิยมปลูกไว้ในกระถางนะครับไว้ตรงบริเวณบ้าน นะครับ เห็นไหมเอ่ย ลองดูซิรอบบ้านเรามีอะไรมั่ง เคยไหมเคยสังเกตไหมเคยสังเกตรอบบ้านของเราไหม นะครับ หลังจากนั้นครับทำไมเราต้องปลูกไม้ดอกไม้ประดับ เพราะอะไรเพราะอะไร <coughs> นะครับ ประโยชน์เหล่านี้นะครับเราเขาจะบอกว่า เพื่อความสดชื่นครับหรือสร้างความสดชื่นให้แก่ผู้อาศัยในบริเวณบ้าน หรือบริเวณที่พักอาศัยเห็นไหมลูกทุกครั้งที่เราไปที่ที่มีต้นไม้เยอะๆเราจะรู้สึกสดชื่น นะครับอย่างที่บอกคือต้นไม้จะช่วย ในการขับ ดูดคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปแล้วเอาออกซิเจนออกมาใช่ไหมเนี่ยครับไม้ดอกไม้ประดับก็เหมือนกันลูกแต่แค่เขามีความสวยงามมากกว่า นะครับต้นไม้ชนิดอื่นๆเท่านั้นเอง นะครับ <coughs> 2ครับ สามารถนำไปประดับอาคารสถานที่ ให้สวยงามเห็นไหมทุกครั้งที่ เราไปดูสถานที่ต่างๆสถานที่นั้นจะสวยได้เพราะอะไร นะครับเพราะอะไรเพราะมีการนำต้นไม้นะครับหรือพวกไม้ประดับเนี่ยหรือไม้ดอกเนี่ย ไปประดับอาคารสถานที่ให้สวยงามบ้านเราจึงดูสวยงาม ลองบางบ้านที่ไม่มีไม้ดอกไม้ประดับเราก็จะดูว่าทำไมบ้านนี้ไม่เห็นมีต้นไม้เลยใช่ไหม ถูกไหมครับลองสังเกตไหมเคยไหมเคยสังเกตไหม นะครับ3ครับ ใช้เป็นอาหารหรือส่วนประกอบของอาหารและบางชนิดเนี่ยสามารถใช้เป็นยารักษาโรคได้ นะครับชนิดอะไรบ้างเนี่ย เคยเห็นไหมเคยเจอไหม นะครับบางชนิดก็เป็นส่วนประกอบของอาหารบางชนิดก็สามารถเป็นยารักษาโรคได้นะครับเดี๋ยวเราต้องมาเปิดดูกันนะครับหลังจากนั้นครับ สุดท้ายก็คือสามารถปลูกเพื่อจำหน่ายเป็นรายได้ในครัวเรือนและทำเป็นธุรกิจขนาดใหญ่ได้เช่นการขายต้นไม้การรับจ้างจัดสวน นะครับนำไปสู่อาชีพได้เลยเห็นไหมครับเพราะเราสามารถปลูกเพื่อจำหน่าย ถูกไหมเพราะบางทีเราจะจัดพานหรือจัดอะไรอย่างเงี้ยเรายังต้องไปซื้อดอกไม้มาเลยใช่ไหมครับเช่นบานไม่รู้โรยดาวเรือง ดอกกุหลาบดอกอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมเรายังต้องไปซื้อเขาเลยนะครับถ้าเราเปลี่ยนจากซื้อเป็นการปลูกและเพื่อเป็นการขายต้นไม้หรือเป็นการเสริมรายได้นะครับ ครูโจ้คิดว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับที่เราสามารถอยู่บ้านนะครับและปลูกแล้วก็ทำได้นะครับมากไปกว่านั้นนะครับเราจะเห็นเดี๋ยวนี้ อาชีพที่เกิดขึ้นมาก็คือการรับจ้างจัดสวน นะครับใครที่เคยไปเดินบ้านและสวนก็จะเจอ นะครับการรับจัดสวนการทำสวนการออกแบบสิ่งเหล่านี้ครับ เป็นไงครับทำเป็นธุรกิจได้นะครับและสามารถเพิ่มรายได้ให้กับเรา นะครับ และสุดท้ายครับครูโจ้มีกิจกรรมให้พวกเราได้ทำนะครับโดยกิจกรรมเนี้ยนะครับให้นักเรียนนะครับสำรวจ ต้นไม้นะครับบริเวณหรือแหล่งที่พักของเราเนี่ย ว่ามีไม้ดอกและไม้ประดับอะไรบ้างนะครับพร้อมพิมพ์ส่งในช่องแชท เอาที่เรารู้จักนะครับแล้วก็พยายาม search นะครับเรามีอุปกรณ์ ในการ search หาอยู่แล้วนะครับเช่นมือถือ แท็บเล็ตหรืออะไรเนี่ยต่างๆนะครับเราลอง search ดิลูกว่าต้นนี้เรียกว่าอะไรต้นนี้เรียกว่าอะไรในรอบๆหรือบริเวณบ้านเรามีทั้งหมดกี่ต้น นะครับแล้ว ช่วยนะครับช่วยส่งครูโจ้หน่อยนะครับโดยพิมพ์ชื่อนะครับ พร้อมกับเขียนว่าตอบ กิจกรรมของสุขศึกษาและพลศึกษานะครับแล้วส่งในช่องทางแชทของ Zoom เลยก็ได้ครับ ไม่ต้องเขียน นะครับไม่ต้องเขียน นะครับว่ามีทั้งหมดกี่ต้นบริเวณบ้านหนูมีต้นอะไรบ้างไม้ดอกมีอะไรบ้างและไม้ประดับมีอะไรบ้าง นะครับ และข้ออีกข้อหนึ่งครับลองดูครับถ้าเรามีไม้ดอกและไม้ประดับอยู่บริเวณบ้านแล้วนะครับครูโจ้อยากให้ครับนักเรียนออกแบบการจัดสวน โดยใช้ไม้ดอกและไม้ประดับที่มีอยู่เนี่ยนะครับบริเวณรอบบ้านจัดสวนให้ดูหน่อยแล้ววาดภาพลงในกระดาษ A4 วาดภาพลงในกระดาษ A4 นะครับเห็นมุมไหมเห็นมุมต่างๆบางคนชอบมุมนั่งอ่านหนังสือบางคนชอบทำมุมนั่งเรียนซูม บางคนชอบทำนั่ง มุมออกกำลังกาย นะครับพวกกระโดดเชือก เล่นเวทของตนเองวิดพื้นซิทอัพนะครับหรือเป็นมุมที่เล่นกับสัตว์เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้ววาดภาพลงใน A4 ให้ครูโจ้หน่อยนะครับระบายสีให้สวยงาม นะครับระบายสีให้สวยงามหลังจากนั้นครับ ลองถ่ายรูปแล้วเรานำมาแชร์กันในแชทซูมเหมือนเดิม นะครับฝากไว้นะครับแล้วเดี๋ยวคาบหน้านะครับคาบหน้าครูโจ้มีอะไรมา สอนหรือมาแนะนำวิธีการอยู่กับบ้านนะครับโดยการ จัดกิจกรรมหรือการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพของนักเรียนนะครับแล้วเราจะมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง นะครับโดยครูโจ้ก็จะอัดวิดีโอแล้วก็คุยกับนักเรียนอย่างนี้เหมือนเดิมนะครับมีอะไรครับสอบถามครูโจ้ได้ในแชทซูมได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ครับถ้าไม่มีอะไรแล้วนะครับ ครูโจ้ก็จะบอกว่า สวัสดีครับบ๊ายบาย